สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ เบียร์นะคะมิตซูสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเบียร์อยู่ที่สุธรสาขาศรีนครินทร์เนาะวันนี้เบียร์อยู่กับเจ้า Xpander ตัว GT นะคะ เป็นตัวน้ำมันนะคะ MY23 ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 912,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับสีดำแต่ถ้าเป็นสีขาวราคาปรับเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ คันนี้นะพิเศษตรงที่ว่ากับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถ 0 บาทเท่านั้นค่ะ แถมชุดแต่งแบบนี้เลยนะคะ มีจอหน้าจอกลางประตูท้ายไฟฟ้านะคะสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่ามีอะไรแถมบ้างนะคะ เริ่มที่ด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะจะมีอักษรอะคริลิกนะคะ เป็นสีโครเมียมเนาะในส่วนของอักษรตรงนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะคะ เรามีสีให้ลูกค้าเลือกค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะของ Sport Rider M ค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED ค่ะ ลูกค้าชอบแนวดุดันแบบนี้เนาะตัดขอบสีดำสีบรอนซ์เงิน สีเทาดำค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างนะ คันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้นะ สเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ เป็นแนวดุดันเหมือนกันของ Sport Rider M ค่ะ เบ้ารองมือค่ะ ในส่วนของเบ้ารองมือ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านเนาะ ในส่วนนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้ เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยค่ะ กันสาดด้านบนค่ะ 4 ชิ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะ ถ้าลูกค้าออกรถในเดือนนะ เบียร์แถมเป็น rack หลังคาแคลรี่บอยให้เลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ 100คูณ120 ค่ะ เราแถมให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายรถกันต่อนะคะ เรามาดูกันที่ท้ายรถกันบ้างนะคะ ด้านบนนะจะมีสปอยเลอร์จากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็มีเสาคีบฉลามให้อยู่แล้ว คันนี้นะ Xpander GT นะคะ คันนี้จะมีกล้องถอยจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังนะ เป็นปลายท่อคู่แบบกลมนะคะ ในส่วนของปลายท่อคู่เนี่ยลูกค้าเลือกได้อยากได้แบบกลมหรือแบบเหลี่ยมคันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะ แล้วก็มี kick sensor ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะ คันนี้นะคะสามารถนั่งได้ 7 ที่นั่งเลยค่ะ ในส่วนของภายในอะค่ะ เบียร์แถมเป็นพรม VIP 6D ให้ด้วย ในส่วนของพรมเนี่ยสามารถเลือกสีได้เลยค่ะ คันนี้พิเศษสุดๆนะก็คือเราแถมเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้นะคะ ลูกค้าสามารถสะดวกต่อการใช้งานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันต่อค่ะ คันนี้นะคะเป็นระบบ push start นะ สามารถกดปุ่มสตาร์ทได้เลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัยเรามีให้ครบเลยนะคะ แล้วก็มีระบบล็อกความเร็วให้ด้วย เรามาดูในส่วนของหน้าจอนะ หน้าจอของเราเนี่ยเบียร์แถมเป็นหน้าจอ 13 นิ้วให้เลยนะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ กระจกมองหลังนะ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติเลยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ CVT นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบออโต้โฮค่ะ เบาะนะคะ เบาะของเราเป็นเบาะ heat guard ค่ะ สะท้อนความร้อนค่ะ คู่หน้า scuff plate นะคะ เรามีแถมให้ด้วย แล้วก็มีไฟส่องเท้านะคะ ในส่วนของไฟสามารถเลือกสีได้มีสีฟ้าสีขาวค่ะ ในส่วนของจอกลางด้านหลังนะคะ เบียร์แถมเป็นขนาด 12 นิ้วให้เลยนะคะ โปรนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันต่อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการพาชมชุดแต่งทั้งคันแบบนี้นะคะ กับโปรโมชั่นใช้เงินออกรถ0 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะแต่งรถตามสไตล์ลูกค้านะคะทักหาเบียร์ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 098-516-6555 นะคะ สนใจมิตซูทักหาเบียร์ได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.